ค่ะ
ทุกคนครับมีน้องจินนะฮะน้องจินเมื่อกี้น้องทิพย์เขาบอกว่าลองมาฝึกขายประกันกับน้องทิพย์ดูไหมจะได้ฝึกดีลกับคนอื่นๆด้วยพี่น้องครับ
ลองดูก็ได้นะคะ
พี่
เอ๊ะแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าโอเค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 ไม่รับก็ไม่รับพี่น้องครับแหมแต่ก็ไม่ต้องหันหน้าหนีกันขนาดนั้นก็ได้พี่น้องครับ
พี่อู๊ด
ครับ
ทำไมไม่พาไปฝึกที่ บี เค แอล ล่ะคะ
คือน้องเขาเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจพี่น้องครับแต่พี่ชายเขาเนี่ยบอกว่าให้ไปฝึกงานเริ่มจากลูกจ้างก่อนเป็นลูกน้องเขาก่อน ก็เลยนึกถึงน้องพอใจแล้วก็เจ๊มิ้นแล้วก็น้องก๊อฟพี่น้องครับ
เดี๋ยวๆพี่อู๊ด
ครับ
ฉันเนี่ยนะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่
ตรงไหนกูยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่เลย
พี่ก๊อฟร้านเบลนี่หน้าร้านเนี่ย ของมึงใช่ไหมทำไมหรือมึงจะบอกว่าไม่ใช่ของมึงเป็นของเจ้าที่เจ้าทางหน้าร้านเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เออกูลืม
พี่อู๊ดคะให้น้องเขาลองมาฝึกขายประกันกับทิพย์ดูไหมคะ
เฮ้ยจริงครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมลองถามน้องเขาดูก่อนนะพี่น้องครับ
ค่ะเออแล้วน้องเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงครับพี่น้องครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นทิพย์ไม่สะดวกแล้วค่ะ
เดี๋ยวยายชี ตอนแรกที่จะรับเขามาฝึกงานเนี่ยคิดว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายเหรอ
ใช่เพราะว่าฉันอยากจะรู้สึกดีแบบมีเด็กผู้ชายเดินตามบ้างอะ
อยากมีเด็กผู้ชายเดินตามงั้นผมขอสมัครครับผม
หลบไปเลยไอ้ผู้ชายปลอม
ของจริงดูไหมล่ะ
ไม่ไม่ดู ใช่ไหมครับ รับน้องฝึกงานไปสักคนนะครับพี่น้องครับ
ไม่เอาอะแค่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีผู้มองเจ๊อยู่แล้วรับเด็กผู้หญิงมาเดินตามจะเหลือผู้มองสักคนไหมล่ะ
เข้าใจครับพี่น้องครับ น้องพอใจเหรอครับน้องพอใจครับ รับน้องฝึกงานไปสักคนนะพี่น้องครับ
พอใจก็อยากจะรับอยู่นะคะพี่อู๊ดแต่พอใจก็ไม่อยากรับผิดชอบชีวิตใครเพิ่มแล้วอะ
แค่ทุกวันนี้ชีวิตไอ้ไหลกับไอ้พี่ก๊อฟก็หนักมากพอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่อยากจะตอบว่าใช่เลยค่ะเจ๊มิ้นพอใจกลัวพี่ก๊อฟเจ็บ
ตอบมาแล้วค่ะโอ๊ยเจ็บ พอแล้ว นี่เจ็บก็ด้วย
พี่อู๊ดเอาอย่างนี้ไหมคะลองถามน้องเขาดูให้เขาว่าฝึกขายประกันกับทิพย์ดูก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมาฝึกขายประกันมันก็ได้ฝึกดีลกับคนดีนะคะ
ขอบคุณครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรียกน้องเข้ามาเลยนะฮะน้องจินครับน้องจินเชิญเข้ามาข้างในเลยพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับมีน้องจินนะฮะน้องจินเมื่อกี้น้องทิพย์เขาบอกว่าลองมาฝึกขายประกันกับน้องทิพย์ดูไหมจะได้ฝึกดีลกับคนอื่นๆด้วยพี่น้องครับ
ลองดูก็ได้นะคะ
เอ๊ะแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ยายชีมานี่ดิ น้องเข้าใจพี่ก๊อฟมานี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ไปรับปากอีพี่อู๊ดมันทำไม เกิดอีน้องคนนี้มันเป็นเด็กพี่อู๊ดขึ้นมา พี่ลูกน้ำรู้เรื่องตามมากระทืบนมแตกยิ่งเล็กๆอยู่
จริงด้วยเจ๊ลืมไปเลยอะแล้วเราทำไงดีอะรับปากพี่อู๊ดเขาไปแล้วอะ
ทุกคนคะพอใจว่าเราถามให้มันรู้เรื่องไปเลยดีกว่าว่าน้องคนนี้เป็นเด็กพี่อู๊ดหรือว่าเป็นใครกันแน่
พี่ว่าพี่อู๊ดไม่มีทางยอมรับเด็ดขาดค่ะ
ไม่เป็นไร เรื่องนี้เดี๋ยวเจ๊จัดการเอง
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด